เอวมัมเมสุตังเอกังสมยังพระขวาพาลานสิยังวิหะลาติอิสิปะตะนีมิคทายีตระโขพระขว,ขวาปัญจวคัคคเยพิขุอามันเตสิเท е วะมีพิขเวอันตาปัพพระชิเตนะนะเสวิตัพาโยจายังการมีสุการมสุขันลิการนุโยโค ฮีโนคัมโมโปโปทุตชะนิโกอะนะเริยออะนัตถสันนิหิโตโยจายังอัตตะกิละมะถาคุนุโยโคทุโขอะนะริโยอนะนัตถสันหิโตเอเตเตพิกาเปอุโพอันเต อนุปัมะมัชิมาปฏิปทาตถาคตเณอภพิสัมพุทธาจักขุกกรณียานะการณีอุปะสะมายะอภิญญาอะภิญญาย,ย,ายสัมโพธายะนิพพานาะสังวัตต,ติกะตะมาจะสาพิขเวมชิมาปฏิปทา ตถาคตเณะอภิสัมพุทธ,ธาจากขุ่กรณียาณกรณีอุปสามมยะอภิอภินญ,ญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตะติอะยะมีวะอะิโยอัดถังชิโกมาโคเสยะถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมา กรรมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวาจาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาพิคเวมชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอะพิสัมพุทธาจักขุกาลนียานะกาลนิอุปสัมายะอะพิญญาะสัโพธายะนิพานายะสังวัตติ อิทังโขงปะณะพิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชรา,าปิทุกขามารณามปิทุกขังโสกะปะลิเทวะทุกขะโมทโทมะนส,สุป,ปายาสาปิทุกขายับอบปิเยหิสัมปะโยโคทุกโขปิเยหิวิปะโยโคทุกโขยมปิดฉังนะ ละพะติตาปิทุกขงังสังขิตเตนะปัญจุปาทานนักขันทาทุกขาอีทางโขปะนะพิขะเวทุกขาสะมุทะโยอริยสัจจังยายยังตันหาโปโนโภวิภานันทิราคะสหคะตาตัดระตัดลาภินันทิาาาาานีน เสยยะทีทางกามะตันหาภาวะตันหาวิภาวะตันหาอีทางโขปนาพิขโภทุกขะนิโ,โรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตันหายะอเสยสะวิราคะนิโ,โรโธจาโคปตินิสันนิสักโคอุติอะนา ละโยอิทังโขปะณพิขะเวทุขะนิโรธะคามีนีปฏิปทาอริยสัจจังอะยะมีวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยะถิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปรสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวาจาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทางทุกขังอริยสัจจันติเมพิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมีสุจากขุงอุทะปาทิยานังอุทะปาธิปัญญาอุทะปาธิวิชาอุทะปาธิโลโกอุทะปาธิตังโขปนิทางทุกขังอริยสัจจังปะรินเยยันติเมพิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมีสุจากขุงอุทะปาทิยานังอุทะปาธิปัญญาอุทะปาธิวิชาอุทะปาธิอาโลโกอุทะปาธิตังโข อานิทางทุกขังอริยสัจจังปาริญญาตันติมีพิขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมมีสุจักขุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิโลโกอุทาปาทิอีทางทุกขะสะมุทะโยอริยสัจจันติมีพิขเวปุเพอานนอนาุสุเตสุธรรมมีสุจักขุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญา อุทัปาทิว mm ิชาอุทัปาทิโลโกอุทัปาทิตังโขปนิทางทุกขะสมุทะโยอริยสัจจังปะหาตับพันติมีพิขเวปุเพอนัตนุสุเตสุธรรมมีสุจักขุงอุทัปาทิยานังอุทัปาทิปัญญาอุทัปาทิวิชาอุทัปาทิโลโกอุทัปาทิตังโขปนิทางทุกขะสัมมุทะโย อริยสัจจังปะเหนันติเมพิกขะเวปุเพเอนะนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุอุทาปาทิยานางังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิโลโกโอุทาปาทิอีกทางทุกขะนิโรโทรอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนะ อนุสุเตสุธรรมเมสุจจจกขุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิโลโกอุทาปาทิตังโขปนิทังทุกขะนิโรโทอริยสัจจังสัจิกตบปันติเมพิกเวปุเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุจากะขุงอุทาปาทิยานางอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิโลโกอุทาปาทิตังโขปนิทังทุกขะนิโรโทอริยสัจจังสัจฉิตะ กตันติมีพิกเวปุเพอนัตโสุเตสุธรรมีสุจักขุงุธาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุธาปาทิวิชาอุทาปาทิโลโกภุปวัทปาทิอิทางทุกขนิโรธาคามิมีปฏิปทาอริยสัจจันติมีพิกาเวปุเพอนัตโสุเตสุธรรมีสุจักขุงุธาปาทิยานังอุธาปาทิปัญญาอุธาปาทิวิชา อุทัปาทิโลโกอุทัปาทิตังโคปนิทางทุกขะนิโรธาคะมินีปฏิปทาอริยะสัจจังพาเวตพันติเมพิคะเวปุเพอนะนุสุตเตสุทามเมสุจกักขุงอุทปาทิยานางอุทัปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทัปาทิอาโลโกอุทัปาทิตังโคปนิทางทุกขะนิโรธาคะ คามินีปฏิปทาอราิยะสัจจังภาวิตันติเมพิขเวปุเพอน,นุสุเตสุธรรมีสุจักขุงอุทัปาทิยานางอุทาัปาทิปัญญาอุทาัปาทิวิชาอุทัปาทิอโลโกอ,อุทัปาทิยาวะกีวันจะเมพิขเวอิเมสุจะตสุอริยะสัจเจสเอวันติปะริวัถังทวาวทาสากาหลังยะถาภูตังนา ยานทัสนังนะสุติสุทางอะโหสิเนวะตาวาหังพิกวทสะเทวะเกโลเกสะมากเรเลสะพัมมะกสะัสะมะนะพัมมะอินาปชายะสะเทวะมนุสายะอนุตตะลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปันจัญญาสิงยะโตค่ะ จะโเมีพิกาเวอีมีสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทาวารสากาลังยะถาภูตังยานทัศนังสุวิสุทธังอะโหสิอะถาหังพิกาเว สัเทวเกโลเกสะมระเกสะพรมมะเกสะัสะมาะ,ะพรัมมะนิยาปชาญาสัทเทวมนุสายะอนุตตลังสัมมาสัมโพธิัอพิสัมพุโทโธปัจจัญญาสิญยานันจปะปนณะเมทสสะนังอุทะปาทิอกุปปาเมวิมุตติ อยมันติตามาคาตินทิธานิปุนภะ,ะโวติอิทะมาโอจะภะเขวาอัตตะมะนาปัญจะวะคิยาพิขุพะขขวาโตภาสิตังอะพินันทุงอิมัสมินจะปะนะเวยากะละนัสมิงพัน ยะมานียาอายะสะตโตโกนทันยะสะวิระขังวีตะมะลังธรมมะจากขงอุทะปาทิยังกินจิสมมุทะยะธรรมังสัตพพันตังนิโรธะธัมมันติปะวะติเตจะพระพะ,ะวะตาธรมมะจากเกสภุมมาเทวาสาธมนุสสเวสุง เอตัมภควตาภาลานสิยังอิสิปะตเนมิฆนายอนุตตะลังธรรมะจักกังปะวะติตังอปติวติยังสมัมมเนนะวาพระมะนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพามุนาวาเกนะจิวาโลกัสเมติภุมมานะัง เทวานังสัตทางสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทมนุสสาวสงจาตุมมหาราธิกานังเทวานังสัตทางสุตวาตาวะติงสาเทวาสัทมนุสสาวสงตาวะติงสานางเทวานังสัตทางสุตวายามาเทสาวสัทมนุสสาเวสงยามานังเทวานังสัตทางสุตวา ตูสิตาเทวาสัทมนุษสาเวสงตูสิตานังเทวานางสัตทางสุตวานิมานะระติเทวาสัทมนุษสาเวสงนิมานะระตินางเทวานางสัตทางสุตวานารณิวสัมิตะวะส์วัตีเทวาสัทมนุษสาเวสงสปรนิมมิตะวัสะวัตีนางเทวาสัทสัตทางสุตวาพัมมะกายิกาเทวาสัทมนุสสาวสง เอตัมภะขวตาภาลานะสิยังอิสิปะตะเนมิฆาทายอนุตตะลังธรรมะจาก,กังปะวติตังอัปะวติยังสมะเนนะวาพระมะเนนะวาเทเว,นะวีนะวามาเลนะวาพามุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินตีอิติหะเตนะขะเนนะเตนะมุหุ เตนะยาวะพรม,มะโลกาสัตโธอัพุคัดคัดฉีดอะยันจะทศะส,ะส,ะสะหสีโลกาธาตุสังกามปีสัมปะกามปีสัมปะเวทิอัปะมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระหูสิอติกัม,มีวะเทวานางเทวานุภาวังอัฏะโห ภะเขาวาอุทานังอุทาเนีสิอัญญาสิตะวะตะโกโกนทันโยอัญญาสิวะตะโพโกนทันโยติอิติหิหังอายัส์มะโตโกนทันยัสสปปัญยาโกนทันโยเตวะนามังอะโหสีติ